สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาพอากาศกันครับพี่น้องในเช้าวันทำงานนะ วันนี้ทำงานนะจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการเดินทางของฝนในสัปดาห์นี้นะครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้เราไปดูหนึ่งสัปดาห์ก็จะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะฝนนั้นจะขยับมาเทให้ด้านล่างบ้างนะฮะและก็ฝั่งด้านตะวันตกของประเทศเราบ้างนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะในบางช่วงบางจังหวะ ดังนั้นพี่น้องที่ยังชะเง้อหาฝนก็จะได้เตรียมโอ่งเตรียมขันกันไว้นะฮะสำหรับพื้นที่ดังกล่าวที่ผมบอกไว้เนี่ยครับด้วยปัจจัยอะไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนะก็เป็นคำตอบของพี่น้องท่านนี้นะฮะเจ้าของคำถามนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยครับ ที่ถามมาว่าเห็นสื่อหลายช่องหลายสำนักฮะใช้คำว่าเย็นช้อนร้อนชื้นกันมากมายฮะมีความหมายว่าอะไร ซึ่งเห็นว่าน่าจะมีพี่น้องยังไม่เข้าใจอีกหลายท่านแล้วผมคิดว่านะเพราะน่าจะมีการติดตามใหม่หลายคนรวมถึงพี่น้องท่านนี้น่าจะน่าจะเพิ่งติดตามมานะผมก็เลยนำมาย้ำกันอีกทีฮะจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับพี่น้องเป็นการอธิบายปรากฏการณ์นะฮะ แนวปะทะอากาศที่เกิดจากลมหนาวระลอกใหม่ฮะที่แผ่เข้ามาในพื้นที่แบบสั้นๆรวบเป็นคำเดียวนะฮะ เย็นก็คือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาด้วยนะฮะแผ่เข้ามาด้วยมวลเย็นนั้นนะฮะเขาก็จะมีน้ำหนักนะพี่น้องนึกออกไหมครับมวลอากาศเย็นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมีมวลหนาแน่นมากกว่ามวลอากาศร้อนนะฮะจึงเคลื่อนลงมาเวลาเขาเคลื่อนเนี่ยเขามีในจะเคลื่อนลงในลักษณะต่ำเลียดพื้นเห็นไหมครับลูกศรสีน้ำเงินในภาพนะฮะ เลียดพื้นต่ำกว่านะฮะจากนั้นเมื่อมาเจออากาศร้อนชื้นที่อากาศร้อนชื้นอยู่ในพื้นที่บ้านเรานะฮะซึ่งมาจากไหนก็มาจากลมมรสุมเซาเวสต์นะฮะ ลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยหอบเข้ามาใส่ตลอดช่วงในฤดูฝนนะฮะ เมื่อมวลเย็นซึ่งวิ่งต่ำกว่านะฮะไปช้อนนะฮะจึงไปช้อนไปเตะด้านล่างให้มวลร้อนชื้นเป็นกระแสอากาศให้ยกตัวขึ้นนะฮะ ไปกลายเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองร้องและผ่าตกลงมาบนพื้นดินนะฮะดังนั้นเราจึงเรียกว่าเย็นช้อนร้อนชื้นหรือเย็นนั้นมักจะช้อนด้านล่างร้อนชื้นเสมอนั่นเองครับเพราะอากาศร้อนมันเบากว่าฮะมันก็จะเกิดเป็นฝนแบบนี้ครับ ซึ่งสี่ปีที่แล้วตอนผมทำคลิปก็เล่าอากาศให้ทุกท่านดูใหม่ๆก็มานั่งนึกเอ๊ะทำยังไงถึงจะให้เข้าใจกันง่ายๆก็เห็นว่าเป็นคำที่คล้องจองนะฮะแล้วก็มีความหมายรวบรัดนะฮะจึงใช้เป็นคำพูดออกมาให้พี่น้องที่ติดตามได้ฟังติดหูนะฮะและดูเข้าใจง่ายๆนั่นเองครับ ไม่มีอะไรเกินเลยกว่านี้เลยไม่คิดว่าจะมีใครต่อใครมาสนใจ สื่อช่องเล็กๆนะฮะ ช่องเล็กๆแบบเรานำไปใช้กันนะฮะจริงๆแล้วเอาไปใช้ก็น่าจะอธิบายความหมายให้คนดูเข้าใจนะครับไม่ใช่ให้เขางงๆแล้วก็ย้อนกลับมาถามผมแบบนี้นะฮะ โดยภาพถัดไปเป็นแนวโน้มปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรันในวันที่ สิบ ไปจนสุดกลางเดือนนะวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะฮะ พี่น้องมองภาพรวมแล้วเป็นไงครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นแนวโน้มการเดินทางของฝนนั้นก็เริ่มสวิงหรือล่นมาอยู่ในพื้นที่ สามสี่ ภาคนะฮะด้านล่างแล้วก็ด้านตะวันตกนะฮะสาเหตุปัจจัยหลักใหญ่ เลยก็เป็นอะไรไปไม่ได้นะพี่น้องนอกจากการเริ่มแผ่เคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นหรือสายลมหนาวนั่นเองนะฮะส่งผลให้นะฮะเมื่อสายลมหนาวเข้าแทรกนะฮะ ร่องฝนร่องมรสุมเนี่ยเขาก็ขยับเคลื่อนเลื่อนหนีฮะเลื่อนหนีไปตามฟอร์มซึ่งในวันพรุ่งนี้นะวันที่สิบตุลาคมในพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีฝน ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฮะจากนั้นฝนจะลดลงไปในวันที่สิบเอ็ดนะฮะร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ก็คือในวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามตุลาคมและก็กลับมาเพิ่มอีกในวันที่สิบสี่และสิบห้าตุลาคม ตุลาคมเห็นไหมครับพี่น้องจากปัจจัยอะไรที่ทำให้ฝนเพิ่มเราเข้าไปดูหน้างานกันอีกทีนะครับตอนนี้พี่น้องก็ดูแนวโน้มไปก่อน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะวันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบสามก็จะถูกลมหนาวเข้าควบคุมนะฮะหรือเข้าสิงในพื้นที่นะฮะฝนก็จะหายไปเป็นส่วนใหญ่ฟ้าใสไร้เมฆนะฮะโดยจะมีฝนกลับมาตกในวันที่สิบสี่และสิบห้าร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ แต่ก็อีกนั่นนะครับด้านคมขวานก็จะเริ่มไม่มีฝนแล้วฮะแต่จะเห็นว่าฝนจะเน้นไปตกทางด้านอีสาน ด้านในนะฮะคือด้านที่ติดกับภาคเหนือและภาคกลางเห็นไหมครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะด้วยอิทธิพลของร่องมรสุมที่โดนหนาวแทรกจน มรสุมนั้นเลื่อนลงมาพาดนะฮะก็จะทำให้สองพื้นที่นี้มีฝนในระดับร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะฮะสลับกันไปตลอดช่วงในวันที่สิบถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเลย ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ของเรานั้นก็เช่นกันนะฮะกระแสอากาศที่เริ่มสวิงลงมาพาดด้านล่างนะฮะ แล้วก็จะทำให้มีฝนต่อเนื่องไปในระดับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่สลับกันไปในแต่ละวันนะฮะจากวันที่สิบถึงวันที่สิบห้าครับ สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะครับพี่น้องลมมรสุมหอบความชื้นระยะฐานเมฆนะฮะแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลนะฮะ พัดเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยโดยมีทิศทางการพัดเป็นสองสายนะฮะ ทางด้านซ้ายนั้นพัดพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮุกลงมานะฮะพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อน และก็อีกสายทางตอนบนพัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกำลังปานกลางนะฮะมีค่อนข้างแรงเล็กน้อยนะฮะซึ่งทั้งนี้ก็เป็นกระแสลมที่พัดพาตามแนวการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นลงมานั่นเองนะพี่น้อง ดังนั้นวันนี้เมื่อเกิดลมระดับเดียวกันสองทิศทางเข้ามาปะกันนะฮะในพื้นที่ก็จะทำให้มีร่องฝนเกิดขึ้นนะฮะพาดผ่านตามแนวลมบรรจบกันสองทิศทาง ขึ้นมานั่นเองตามเส้นคู่เห็นไหมครับพี่น้องในขณะที่การพัดของกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางวันนี้พัดปกคลุมประเทศไทย ทุกภาคด้วยกำลังอ่อนและก็ทิศทางไม่เสถียรนะ ทิศทางสเปะสปะไม่เสถียรเท่าไหร่ดังนั้นนะฮะ ทั้งนี้พี่น้องก็มองแนวการพัดของลมระดับบนนะฮะคือแนวลูกศรสีเหลืองนะฮะส่วนลูกศรสีแดงก็แทนการพัดของแนวลมมรสุมชั้นฐานเมฆครับ ตามฟอร์มนะฮะเหมือนทุกวันนั่นแหละครับดังนั้นในวันนี้นะฮะพื้นที่ฝนแน่นๆเน้นๆน่าจะเป็นพื้นที่แนวลมปะทะนะฮะสองทิศทางหรือพื้นที่ร่องฝนพาดนะฮะตามเส้นคู่สีดำนั่นเองก็ได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานล่างฮะโดยที่ภาคตะวันออกวันนี้เจอแนวลมตะวันตกเฉียงเหนือไหลใส่นะฮะ ฝนจึงลดลงไปบางส่วนล่องไม่ได้พาดฮะล่องฝนแนวปะทะของลมไม่ได้พาดผ่านภาคตะวันออกนะครับในวันนี้ฝนจึงลดลงไปบางส่วนในขณะที่ภาคใต้วันนี้ลมมรสุมพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะกระแสอากาศยกตัวไม่ค่อยดีฮะแต่จะมีการยกตัวตกของฝนได้ในบางพื้นที่ฮะ พื้นที่ที่อะไรครับแนวลมบนฮะระดับบนพัดบรรจบหรือ convergence กันตามลูกศรสีเหลืองนั่นเองครับ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สิบตุลาคมนะฮะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายนะฮะแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์นะฮะสำหรับภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อวานทางด้านตะวันตกฝนหายใช่ไหมครับภาคกลาง ตกแต่ทางด้านตะวันออกของภาคนะฮะก็พอดีจังหวัดด้านตะวันตกก็เจอลมขนานกกเขาและลมบนแทนที่จะช่วยกลับไม่ช่วยเท่าไหร่นะฮะภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยที่ภาคใต้นะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีกระบี่ตรัง นครศรีธรรมราชพัทลุงนะฮะในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้ในบริเวณแขวงจำปาสักและอัตตปือคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ